มันไม่ใช่โรคติดต่อ และไม่ใช่เชื้อโรค
แต่มันแพร่ในตัวเราทุกวัน
ศัตรูที่ร้ายที่สุดของมนุษย์ไม่ใช่ไวรัสหรือแบคทีเรีย แต่มันคือพลังทำลายเงียบ ภาวะอักเสบเรื้อรัง การอักเสบเริ่มจากระดับเซลล์ที่เล็กที่สุด เมื่อเซลล์อักเสบมันส่งสัญญาณทำลายเป็นลูกโซ่ หัวใจแข็งตัว สมองสื่อสารกันไม่ชัดเจน ลำไส้เริ่มรั่ว ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของโรคเรื้อรังกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การอักเสบไม่ฆ่าทันที แต่มันค่อยๆทำลายคุณ เมื่อร่างกายอักเสบ ระบบภูมิคุ้มกันเริ่มสับสน มันไม่รู้ว่าอะไรคือภัยจริง อะไรคือร่างกายตัวเอง และกระบวนการเสื่อมก็เริ่มต้น เงียบๆ และนี่คือเหตุผลที่เราออกแบบ Revive สูตรต่อต้านการอักเสบเชิงลึกระดับเซลล์ ด้วยเทคโนโลยี แอล เอ็น ดี ที ที่ส่งสารสำคัญถึงระดับไมโครเซลล์ ทุกสารสำคัญได้รับการขึ้นทะเบียนใน พี ดี อาร์ ดอท เน็ต ยืนยันประสิทธิภาพจริงระดับ Clinical Grade พลังทำลายเงียบจะไม่หยุดจนกว่าคุณจะฟื้นคืนสมดุลด้วยตัวเอง Revive พลังเงียบที่ฟื้นชีวิตคุณ ดำเนินการโดย Envisionary Life อาจเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป